สวัสดีครับทุกคนเราพาทุกคนไปอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันต่อเลยนะครับวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ครับวันนี้จะพาไปดูเลาจ์ที่อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิชั้น สาม นะครับฝั่งทิศตะวันตกนะครับทุกคนโดยที่เราจะเริ่มเดินตั้งแต่กวนเกษียณสมุทรนะครับ ด้านหลังของกวนเกษียณสมุทรนะครับจะมีบันไดเลื่อนนะครับเพื่อลงไปขึ้นรถไฟฟ้าที่เชื่อมไปยังอาคาร แซด วัน หรืออาคารเทียบเครื่องบินหลังใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับทุกคนแต่ทางเชื่อมต่างๆเขาทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลาส์นะครับลงตรงทางด้านข้างร้าน Chanel ได้เลยนะครับทุกคนซึ่งตรงข้างๆนี้เราก็จะเห็นชัดเลยนะว่าบันไดเลื่อนลงไปรถไฟฟ้านะครับ แซด วัน ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแน่นอนเลยนะครับ ตอนนี้เราจะลงไปชั้นสามนะครับเพื่อไปดูเล้านะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับเริ่มตั้งแต่บริเวณเกต D เลยนะครับข้างล่างคือเกต D เลยนะอยู่ฝั่งตรงกลางเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถมองเห็นเครื่องบินที่จอดอยู่ได้ง่ายด้วยนะครับเห็นชัดๆเลยลงมาถึงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บจะเจอเลาส์ของ Miracle Lounge นะครับก็เป็นเลาส์ที่ใหญ่เหมือนกันเลยนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองหาไม่ยากเลยนะครับแล้วก็จุดนี้ก็สามารถมองลงไปด้านล่างนะครับอาคารผู้โดยสารขาเข้าหลังประเทศด้วยนะหรือจะมองไปด้านนอกนะครับพื้นที่เทียบเครื่องบินก็มองเห็นได้ชัดเจนเลย เราเดินกันต่อไปเลยนะครับไปทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับบริเวณเกตดีข้างหน้าก็คือเลาส์ของ Miracle นะซึ่งใหญ่มากๆทุกคนเดินย้อนกลับมานี่คือยังเห็นใหญ่อยู่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินชั้นสามนะครับมีจุดชาร์จแบตด้วยนะครับอยู่เรื่อยๆเลย ข้างล่างนะครับอาคารผู้โดยสารขาเข้าหลังประเทศช่วงนี้จะเห็นว่ามีผู้โดยสารเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเรื่อยๆเลยแล้วก็เป็นผู้โดยสารโซนอินเดียก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นเกต ดี หก นะครับทุกคนก็สามารถลงไปขึ้นเครื่องตรงนี้ได้ที่นั่งรอขึ้นเครื่องบริเวณเกตดีก็ช่วงนี้จะโล่งๆหน่อยนะครับทุกคน มองลงไปด้านล่างนะครับโถงขาเข้าหลังประเทศอัปเดตว่าตอนนี้นะครับทางเข้าตมหมายเลขสามนะครับยังคงปิดอยู่นะครับต้องไปเข้าที่ตมหมายเลขหนึ่งนะครับ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับฝั่งทิศตะวันตกนะครับบริเวณนี้ก็จะมีผู้โดยสารที่เดินสวนมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับจะโล่งๆแบบนี้เลย เราเดินเรื่อยๆมาจนถึงเกต ดี เจ็ด นะครับลงขึ้นเครื่องตรงนี้ได้เลยซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Bangkok แอร์เวย์เลานะครับใครอยากจะมา Bangkok แอร์เวย์เลานะครับก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามกับเกต ดี เจ็ด นะครับทุกคนหาไม่ยากเลยนะครับ ข้างล่างนะครับจะเห็นว่ามีผู้โดยสารทยอยเดินทางเข้ามาเรื่อยๆจริงๆเลยเราเดินกันต่อเลยนะครับทุกคนจากเกต ดี เจ็ด เรามุ่งตรงไปทางฝั่งทิศตะวันตกเรื่อยๆเลยครับ นี่จะเห็นว่าจะมีแอร์แบบทรงสูงเลยนะเท่เหมือนกันนะทุกคนดูดิ บริเวณนี้นะครับก็เป็นพื้นที่เทียบเครื่องบินของเกต ดี เจ็ด นั่นเองนะครับยังโล่งๆอยู่ ทางเดินชั้นสามจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะติดตั้งเป็นเล้านะครับแล้วก็ข้างหน้าจะเป็น Qatar Airways Premium Lounge นะครับก็ขึ้นป้ายว่าปิดแล้วนะครับปิดให้บริการ แต่ในเวิร์กนี้นะเราสามารถมาดูป้ายให้บริการของแต่ละเล้าได้เลยนะครับ จะมี Silver Kris นะครับเล้าตรงไปข้างหน้านะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ Japan Airlines เดี๋ยวเราตรงไปนะครับวกตรงไป Priority Pass นะครับของ Turkish Airlines นะครับ Bangkok Airways อยู่ตรงที่ผ่านมาตะกี้แล้วก็ Miracle Lounge นะครับที่เราเพิ่งเดินผ่านมา เวิร์กนี้จะเป็น gate D นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทะลุไป gate E F G นะครับซึ่งอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเลย นี่ครับเราเดินทะลุผ่านโถงตรงนี้ไปเลยนะครับ <laughs> ก็มีผู้โดยสารมาใช้พื้นที่ทั้งนั่งแล้วก็นอนเพื่อพักน่าจะรอต่อเครื่องนะครับในเวิร์กนี้เยอะเลย ในโซนทางหน้าก็จะมีหลายเลาส์เลยนะครับ มีการบินไทย Air France นะครับ Cathay Emirates EVA Air Turkish Airlines มีแล้วก็เยอะจริงๆครับ ตามป้ายเลยนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นฝั่งของเคาน์เตอร์เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องนะครับ ของ gate E gate F แล้วก็ gate G นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปข้างหน้าตรงนู้นเลย ตรงนี้ก็มีจุดที่เป็นกระจกนะครับ เราจะมองเห็นผู้โดยสารขาเข้าเดินข้างล่างนะครับ มาอยู่เรื่อยๆเลย ซ้ายมือจะเป็นพื้นที่ของ Japan Airlines นะครับ Sakura Lounge นะครับปิดนะครับ แต่ว่าจริงๆเขาเขียนว่าเปิดเป็นช่วงเวลานะครับ ทุกคนก็มาดูป้ายได้นะครับ มี Lounge ของ Turkish Airlines วี ไอ พี Lounge นะครับ ก็เปิด สิบเอ็ดโมงถึงตีหนึ่งนะครับ แต่ละ Lounge ก็จะมีเวลาปิดเปิดที่ไม่เหมือนกันนะครับ Turkish Airlines ก็มีประตูทางเข้าสวยเลยนะ เป็นประตูไม้ๆนะครับ ทางเดินชั้นสามก็จะโล่งอย่างที่เห็นครับ นานๆจะมีผู้โดยสารสักทีหนึ่ง แล้วก็จะมีผู้โดยสารที่รอเปลี่ยนเครื่องนะครับ ที่นั่งรอบริเวณนี้กันเยอะเลยนะครับ มุ่งตรงไปทางฝั่งทิศตะวันตกนะทุกคน ขวามือเป็นเคาน์เตอร์ transfer ต่อเครื่องนะครับ ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะ หมายเลขสองนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพื้นที่ตรงกลางนะครับ ของฝั่งทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าปลอดอากรนะครับ บริเวณ gate F ด้วยนะครับ ทุกคนเป็นร้านใหญ่เหมือนกัน ตรงไปข้างหน้าเป็นห้องรับรองสายการบินการบินไทยกับโอมานแอร์นะครับ เดี๋ยวเราตรงไปที่ gate E ก่อนเลยนะครับทุกคน บริเวณ gate E นะครับ ขวามือจะเป็นโอมานแอร์เลาส์นะครับ ก็เปิดให้บริการอยู่นะครับ มีคนมาส่งของด้วยนะครับ ตรงทางเดินก็จะมีผู้โดยสารมานั่งพักก่อนเปลี่ยนเครื่องนะครับ ตรงนี้ ทางเดินบริเวณ gate E นะครับ ก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเดินตรงไปข้างหน้าจะมี Royal Orchid Lounge นะครับ อยู่บริเวณ gate E นะครับ ก็เปิดให้บริการอยู่ แต่จุดนี้เขาบอกว่าประตูนี้ปิดนะครับ ต้องเข้าอีกทางหนึ่ง ต้องเข้าทางประตูฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปตรงนั้นนั่นเองนะครับ ฝั่งตรงข้ามเราวกกลับมานะทุกคน ซึ่งก็จะมีประตูทางเข้าที่เปิดของ Royal Orchid Lounge นะครับ ของการบินไทย เปิดให้บริการแล้วนะครับ เดินย้อนกลับมานะครับ ตรงทางแยกตรงกลางนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกชั้นสามนะครับทุกคน แล้วเราจะมุ่งหน้าไป gate F นะครับทุกคน ก็จะมี Air France นะครับ EVA Air แล้วก็ Miracle Lounge นะครับ อยู่ในบริเวณ gate F เลย ซ้ายมือจะเป็นร้านค้าปลอดอากรบริเวณ gate F นะครับที่เราเพิ่งผ่านตะกี้ ขวามือจะเป็น Miracle Lounge อีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้โห ประตูทางเข้าสวยมากๆเลย แล้วเราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆบริเวณ gate F นะครับ ขวามือจะเป็น Air France กับ เค แอล เอ็ม Lounge นะครับ ซึ่งจริงๆใน Lounge นี้ก็จะมีอีกหลายสายการบินที่รองรับอยู่นะ นี่ครับ Air France เค แอล เอ็ม นะครับ มี China Airlines นะครับ China Eastern Airlines Delta นะครับ หลายสายการบินจริงๆที่ใช้ Lounge นี้อยู่นะครับ มาติดต่อได้ เดินวกกลับมาบริเวณ gate F นะครับ ก็จะเจอ Lounge ของ อี วา Air นะครับ ซึ่งประตูสวยมากๆนะครับ แต่ดูป้ายแล้วเหมือนกับว่าน่าจะยังคงปิดอยู่นะครับ ตั้งแต่ April ห้านะครับ สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เราเดินวกกลับมาที่จุดเดิมนะครับ ที่บริเวณชั้นสามนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารรอต่อเครื่องเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปยัง gate G นะครับ นี่เลย gate G นะทุกคนก็มีพื้นที่บางร้านค้าบางส่วนก็ยังปิดอยู่ มี Cathay Pacific Emirates แล้วก็ Miracle Lounge ด้วยนะครับ Miracle Lounge จะมีหลายจุดมากๆเลย ขวามือนะครับเป็น Miracle First Class Lounge นะครับ ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นร้านค้าปอตกรบริเวณ gate G นะครับ ก็เล็กลงมาหน่อย นี่เลย Miracle Lounge นะครับ ประตูสวยเหมือนเดิมเลยนะทุกคน สีทองด้วยนะ ตรงไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น Emirates Lounge นะครับเปิดเป็นช่วงเวลานะครับ ผมชอบแบบการ decorate ของเขานะ แล้วสีแดงเห็นชัดมากเลยอ่ะ เปิดเป็น สาม ช่วงเวลานะครับ ก็มาเลือกใช้บริการให้ถูกช่วงเวลาที่เปิดด้วยนะครับ ขวามือก็จะเป็น Cathay Pacific แต่ไม่ติดป้ายนะ ผมเลยไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่านะครับ เราเดินย้อนกลับมาที่แยกเคาน์เตอร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นแยกไป gate ต่างๆ ซึ่งเลาส์นะครับจะอยู่ชั้นสามนะครับ บริเวณเคาน์เตอร์เปลี่ยนเครื่องนะครับ เราสามารถลงไปชั้นสามได้บริเวณศาลาโอท็อปนะครับ เป็นจุดสังเกตใหญ่ๆเลยนะครับ หรือจะลงบริเวณ pick up เคาน์เตอร์ของแต่ละฝั่งก็ได้นี่ครับ ทางลงบริเวณ pick up เคาน์เตอร์นะครับ ก็ลงไปที่เลาส์ชั้นสามได้เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศล่าสุดของเล้าฝั่งทิศตะวันตกนะทุกคน เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาทุกคนไปดูเล้าฝั่งทิศตะวันออกนะว่ามีเล้าอะไรบ้างที่ยังคงเปิดอยู่ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องให้ด้วยถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่ได้กดนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน